เอาละครับคุณผู้ชมครับเปิดเรื่องช็อกเรื่องจริงกลายเป็นประเด็นฮือฮาอีกแล้ว ล่าสุดสาวไทยเราสุดยอดใส่ไม่ยั้งครับ สามารถเอาชนะทีมปักกิ่ง มือแตกกันเลยทีเดียวครับ เรียกว่ามีคอมเมนต์จีนออกมา ถึงกับยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยสโมสรปักกิ่งกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราสู้กันไม่ได้จริงๆนะครับ ก็เรียกว่าไม้ตายของโค้ชอ๊อตได้ผลดีเกินคาดที่สามารถสร้างแรงฮึดสร้างความฮึกเหิมให้กับสาวไทยเราก่อนการแข่งขันเนชั่นลีกเกมแรก ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับรายงานจากแฟนวอลเลย์บอลชาวจีนรวมถึงสื่อของจีนเอง ต้องบอกเลยว่ามีทีเด็ดและก็มีเรื่องราวที่คุณผู้ชมอยากรู้เยอะมากๆน่าสนใจเลยทีเดียว ติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิม คลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุด เกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับ ตอนนี้ก็ได้ออกจากแคมป์กันไปที่เรียบร้อยสำหรับการเข้าแคมป์ที่สโมสรปักกิ่งนะครับเพื่อที่ได้ฟิตซ้อมได้ปรับสภาพร่างกายรวมถึงได้ลงอุ่นเครื่องกับสโมสรปักกิ่งด้วย นี่คือสิ่งที่ดีมากนะครับ ก่อนหน้านี้สื่อจีนเองบอกว่าเราเนี่ยสามารถ confirm อุ่นเครื่องกับทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนได้เลยนะครับ ทางโค้ชเฟิงคุนเองก็มีการติดต่อก็มี connection ที่ดีมากนะครับ ติดต่อกับโค้ชวอลเลย์บอลจีนรวมถึงสมาคมจีนด้วยเนี่ยเขาก็ confirm แหละพร้อมที่จะอุ่นกับไทย ซึ่งตอนนั้นเองโค้ชอ๊อตครับเหมือนใช้จิตวิทยาเป็นตัวนำกับการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็ได้มีการปฏิเสธอุ่นเครื่องกับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนครับเนื่องจากถ้าเกิดว่าเราแพ้ขึ้นมา หรือว่าเราจัดหนักจัดเต็มเกินไปเนี่ยอาจส่งผลต่ออาการบาดเจ็บนะครับเพราะว่าฝั่งของจีนเองถ้าเกิดเราอุ่นตอนนี้นะเขาก็น่าจะรู้แหละว่าเรามีทีเด็ดที่ขาดยังไงบ้างกับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียตอนนั้นโค้ชอ๊อตก็เลยปฏิเสธไป ก็เลยเป็นการโยกมาอุ่นเครื่องกับสโมสรวอลเลย์บอลปักกิ่ง และล่าสุดครับผลการแข่งขันเนี่ยไม่ได้มีแบบเป็นทางการออกมานะครับก็น่าจะเป็นการอุ่นเครื่องแบบเหมือนเป็นการฝึกซ้อมทีมต่อทีม แล้วไม่ได้ให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปรับชมเกม แต่มันก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับกับสื่อของจีนเองที่พยายามจะไปล้วงลึกข้อมูลนะว่าผลการแข่งขันระหว่างไทยกับจีนเนี่ยมันมีผลการแข่งขันแบบไหนบ้าง ซึ่งก็มีทั้งคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลปักกิ่งที่ได้ออกมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างไทยกับสโมสรชั้นนำในลีกจีน ซึ่งก็มีสื่อออกมานะครับเขาก็เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรออกมาเลยนะครับเขาบอกว่าเฟิงคุนเองครับหันมารับหน้าที่โค้ชเต็มตัว และก็รับหน้าที่เป็นเฮดโค้ชของทีมหญิงอายุ19 ปีของทีมชาติไทย คอยฝึกสอนและก็คอยพัฒนาเยาวชนอย่างตั้งใจ และในโอกาสที่ทีมชาติไทยเดินทางมาแข่งขันในชั้นลีกที่ประเทศจีนนั้น โค้ชอ๊อตก็ได้ให้โค้ชเฟิงคุนเนี่ยเข้ามามีบทบาทเป็นผู้ช่วยของสาวไทยเราไทยชุดใหญ่นะครับซึ่งก็สามารถสร้างภาพและก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนวอลเลย์บอลหญิงจีนได้เยอะมาก โดยก็มีอยู่ช็อตหนึ่งมีอยู่เนื้อหาหนึ่งครับที่สื่อจีนเขาออกมาพูดถึงการอุ่นเครื่องระหว่างไทยกับปักกิ่งนะครับเขาบอกว่า ทีมสาวไทยของเราได้ฝึกซ้อมร่วมกับทีมปักกิ่ง แล้วก็ลงเล่นเกมกระชับมิตร ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นจากการประสานงานของเฟิงคุน โดยมีแมตช์อุ่นเครื่องครับในวันฝึกซ้อมวันที่ 2 นะก็คือเราเดินทางไปวันแรกเนี่ยก็มีการปรับสภาพร่างกายครับมีการซ้อมเบาๆแล้วก็มีเข้าฟิตเนสและหลังจากนั้นเนี่ยวันที่ 2 เราก็อุ่นเครื่องกับสโมสรปักกิ่งเลยจนวันที่3เนี่ยเราก็เดินทางออกจากแคมป์ไปที่เรียบร้อยนะครับซึ่งสื่อจีนบอกว่าทีมไทยของเรายังคงเตรียมพร้อมอย่างต่อเนื่องโดยเฟิงคุนเองครับได้ออกมาสัมภาษณ์หลังจบเกมว่ารู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมงานกับทีมชาติชุดใหญ่ของสาวไทยเป็นครั้งแรกและสาวไทยของเราเองครับก็ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศได้อย่างรวดเร็วรวมถึงการฝึกซ้อมการอุ่นเครื่องเนี่ยก็เป็นไปด้วยดีและบรรยากาศของการอุ่นเครื่องเรากับปักกิ่งนะครับสื่อจีนก็บอกว่าเป็นบททดสอบสำคัญเลยของวอลเลย์บอลยุคใหม่ของโค้ชอ๊อตขณะที่ฝั่งของไทยเองก็ไม่ยอมน้อยหน้านะครับมีชัชชุอรโมกศรีที่พัฒนาขึ้นและก็เป็นมือตีมือตบระดับโลกเนี่ยการเสิร์ฟกระโดดอันทรงพลังของเธอก็คืออาวุธหนึ่งที่ทำให้ทีมใหญ่ทั่วโลกต้องระวังไว้เลยคือเป็นสื่อจีนเองที่พูดเหมือนอ้อมๆนะครับแล้วเป็นการอ้อมที่เหมือนกับว่าสาวไทยของเราเนี่ยสามารถเอาชนะได้ซึ่งแค่สื่อนี้ยังไม่พอนะครับคือมันยังไม่ได้น้ำหนักมากพอว่าสาวไทยเราจะอุ่นเครื่องชนะทีมปักกิ่งแต่มันก็มีคอมเมนต์ออกมาจากแฟนวอลเลย์บอลของปักกิ่งแฟนวอลเลย์บอลของจีนเองครับที่เหมือนจะได้รู้ข่าวนะเขาก็บอกว่าทั้งสองทีมที่อุ่นเครื่องกันเนี่ยต่างเป็นพลังหนุ่มสาวต่างเป็นดาวรุ่งทั้งคู่นะครับแมตช์นี้จึงวัดกันที่สติและก็การแก้เกมเฉพาะหน้าเนี่ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับที่ออกมาบอกว่าแมตช์นี้เขาน่าสูสีกันนะระหว่างสโมสรปักกิ่งกับสาวไทยเราหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าต้องเคารพในเส้นทางของแต่ละคนครับผลงานของเฟิงคุนเองกับทีมไทยก็เป็นข้อพิสูจน์ชั้นเยี่ยมว่าเธอเหมาะสมกับบทบาทนี้โอ้โหนี่ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากขึ้นไปอีกนะครับเขาบอกว่าผลงานของเฟิงคุนกับทีมไทยเนี่ยเหมือนเป็นข้อพิสูจน์ชั้นเยี่ยมแล้วว่าเธอเหมาะสมมากกับบทบาทการคุมทีมการเป็นผู้ช่วยของโค้ชอ๊อตหรือว่ายังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่ถูกตีความหมายออกมานะครับบอกว่าจีนกับไทยเนี่ยเหมือนครอบครัวเดียวกันเป็นการอุ่นเครื่องที่อบอุ่นมากเฟิงคุนเป็นมือเซตระดับตำนานนะมาทำงานที่ไทยก็น่าชื่นชมมากแล้วซึ่งก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าทีมไทยเนี่ยมีผู้เล่นที่เคยเล่นในต่างประเทศช่วยอยู่การจะชนะเนี่ยมันไม่ง่ายเลยอย่าเอาผลแมตช์กระชับมิตรไปเปรียบเทียบกับระดับสโมสรเลยตลาดและก็เป้าหมายมันต่างกันมากๆโอ้โหคอมเมนต์นี้น่าจะตรงเป๊ะที่สุดตรงประเด็นที่สุดนะครับคือเขาก็หมายถึงสาวไทยเราเนี่ยมีอาวุธหนักทางด้านหัวเสาเอยทั้งบีหลังและก็ตัวเซตที่เรามีผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงในลีกต่างประเทศนะครับและแฟนวอลเลย์บอลจีนรายนี้เนี่ยก็บอกว่าอย่าเอาผลแมตช์กระชับมิตรเนี่ยไปเปรียบเทียบกับระดับสโมสรเลยนั่นก็หมายความว่าสาวไทยเราสามารถที่จะเอาชนะสโมสรปักกิ่งได้ก็เรียกว่าเป็นการอุ่นเครื่องที่ชัชชุอรเองก็ได้มีโอกาสลงสนามเหมือนกันนะครับสื่อจีนก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยว่าชัชชุอรนั้นมีลูกเสิร์ฟที่ทรงพลังนะและก็สร้างความอันตรายและทีมทั่วโลกเนี่ยต้องระวังเลยกับจังหวะกระโดดเสิร์ฟของเธอโอ้โหนี่ก็น่าจะเป็นข่าวคราวที่ดีมากสำหรับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับที่ผมเองก็ มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับคือคอมเมนต์ของจีนมันก็มีการพูดถึงเยอะแหละทางการบอกว่าฉันอยากได้เฝิงคุนเนี่ยมาคุมทีมชาติจีนนะแต่ว่าก็ยินดีที่เธอเนี่ยได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่กับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยหรือว่าอีกคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าเฟิงคุนเธอมีคุณค่าอย่างมากในทีมไทยนะสมกับเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังของความแข็งแกร่งของทีมคือจะบอกว่าเราแพ้ได้ยังไงครับแฟนจีนเองก็บอกว่าเฟิงคุนพาทีมสาวไทยเราแข็งแกร่งแต่ว่ายังไม่มีคำไหนที่ตรงประเด็นเท่ากับคำว่าชนะนะครับหรือว่าอีกคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าเฟิงคุนเนี่ยไม่ใช่แค่โค้ชนะแต่ว่าเธอคือแรงบันดาลใจของนักกีฬาหลายคนทั้งในจีนและก็ทั้งในไทยนี่ก็น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วครับว่าสาวไทยเราการไปเก็บตัวที่จีน3วันเนี่ยมันไม่ได้เสียเปล่าเลยครับเรามีการวางระบบชัดเจนว่าวันแรกไปทำอะไรวันแรกก็คือการฟื้นฟูสภาพร่างกายการปรับตัวและก็การเข้าฟิตเนสเพื่อเพิ่มพละกำลังนะครับวันที่2ก็มีการอุ่นเครื่องแล้ววันที่3ครับโค้ชอ๊อตก็ยังให้นั่งสมาธิแล้วก็ปรับแท็กติกต่างๆที่เป็นจุดอ่อนของเราในการเจอกับปักกิ่งซึ่งดูจากสีหน้าท่าทางของผู้เล่นหลายตัวหลายคนก็มีความสุขดีนะครับและก็เหมือนจะเข้าใจระบบแท็กติกกันเป็นอย่างดีแล้วการออกจากแคมป์ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟนวอลเลย์บอลปักกิ่งหรือว่าแฟนวอลเลย์บอลจีนเนี่ยเข้ามาต้อนรับสาวไทยเรากันเยอะมากนะครับพอหมดแคมป์3วันปั๊บที่ทางปักกิ่งเขา support มาทางสมาคมจีน support มาสาวไทยเราก็ต้องย้ายเข้าสู่ระบบของฝ่ายจัดการแข่งขันเนชั่นลีกซึ่งแน่นอนนะครับแฟนชาวจีนเนี่ยมาต้อนรับแบบขอถ่ายรูปเอ่ยขอลายเซ็นเอ่ยแบบอบอุ่นเหมือนกับเป็นทีมชาติของตัวเองและช่วงบ่ายในวันนี้นะครับก็มีการเล่นเวท1ชั่วโมงครึ่งเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อสร้างความแข็งแกร่งให้กับร่างกายพร้อมกับรักษาสภาพความฟิตในการเล่นเจอกับโปแลนด์ในวันพรุ่งนี้โดยตอนเย็นเนี่ยจะได้ลงซ้อมสนามแข่งขันจริงนะครับภายใต้สนามกีฬาแห่งชาติที่เคยใช้เป็นสนามโอลิมปิกเกมทุกคนตื่นเต้นมากโค้ชเองก็ตื่นเต้นมากที่เราจะได้แข่งขันในสนามโอลิมปิกที่เป็นสนามใหญ่ที่เป็นฮอลล์ใหญ่เลยการเอาชนะสโมสรปักกิ่งได้เป็นผู้เล่นตัวสูงตัวใหญ่นะครับก็น่าจะเพิ่มความฮึกเหิมและก็เพิ่มความมั่นใจเพิ่มโมเมนตัมให้กับสาวไทยเรากันได้ดีโดยอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่ผมยังไม่ได้นำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็เป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวจีนที่เขาออกมาบอกและก็ออกโรงฉุนเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าทีมสาวไทยเนี่ยควรหาทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนมาอุ่นเครื่องจริงๆทีมวอลเลย์บอลหญิงปักกิ่งมีอะไรให้อุ่นเครื่องอีกพวกเขาไม่สามารถเอาชนะสโมสรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกได้ซึ่งช่องว่างระหว่างพวกเขากับทีมชาติไทยนั้นมันกว้างมากเกินไปซึ่งก็มีคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์นี้ออกมานะครับเขาบอกว่าสโมสรปักกิ่งเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาไม่สามารถเอาชนะสโมสรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แต่ฉันเองก็คิดว่าทั้งสองอย่างไม่เกี่ยวข้องกันแต่การเจอกับทีมสาวไทยเราครับเขาบอกว่าปักกิ่งเองไม่สามารถเอาชนะทีมวอลเลย์บอลของสาวไทยเราได้แล้วก็มีอีกคอมเมนต์นึงก็บอกว่ามีไลฟ์สดให้ดูไหมฉันอยากดูมากๆเลยระหว่างสาวไทยกับสโมสรปักกิ่งแต่ว่าไม่มีเลยไม่มีข้อมูลอะไรเลยครับแม้กระทั่งรูปภาพซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของการ อุ่นเครื่องแบบความลับนะครับที่ทางโค้ชอ๊อดเองก็น่าจะปักหมุดเป็นพิเศษว่าอย่าให้ข้อมูลเนี่ยรั่วไหลไปได้ว่าสกอร์เท่าไหร่ใครทำแต้มใครโดดเด่นเพราะเกิดข้อมูลนี้หลุดออกไปเนี่ยกลายเป็นทีมสเกลของโปแลนด์จะทำงานได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับจะปิดบล็อกตัวไหนของเราจะสเกลผู้เล่นหลักของเรายังไงถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีครับก่อนการแข่งขันสัปดาห์ที่1เกมแรกสาวไทยเราพบกับทีมชาติโปแลนด์ในวันที่4มิถุนายนเวลา 14 นาฬิกานะครับที่แน่ๆไม่มีฟรีทีวีถ่ายทอดสดในไทยต้องสมัครการรับชมผ่าน VBTV หรือว่าทาง Volleyball World เองซึ่งก็ต้องรีบสมัครกันแล้วนะครับส่วนอีกวันหนึ่งแมตช์ที่2เราจะพบกับเบลเยียมแมตช์ที่3จะพบกับตุรกีและก็แมตช์ที่4เราจะพบกับฝรั่งเศสซึ่งในเกมที่เราเจอกับฝรั่งเศสถือว่าค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวครับเพราะทีมชาติฝรั่งเศสเองก็เพิ่งอุ่นเครื่องกับทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอุ่นเครื่องแบบบอลหมาดเลยนะดูเปรียบเสมือนการอุ่นเครื่องแบบปิดแหละครับแต่ว่าคนจีนนะเนาะมันก็เมาท์มอยกันเป็นพิเศษนะครับพอใครรู้หนึ่งคนเนี่ยก็ต้องรู้ตามๆกันตอนนี้เนี่ยน่าจะรู้กันทั้งประเทศแล้วครับว่าทีมสาวจีนอุ่นเครื่องชนะฝรั่งเศสไป3-1 เซตและสิ่งที่ผมแปลกใจและก็กังวลมากที่สุดคือฝรั่งเศสเนี่ยได้เซตจากทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนด้วยก็น่าจะมีข้อจุดเด่นอะไรหลายข้อเลยซึ่งการเจอกับจีนแล้วได้เซตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับแต่ทีมชาติจีนเองยุคนี้ปีนี้นะผมว่าการประกาศรายชื่อของพวกเขาเนี่ยมีดาวรุ่งกันค่อนข้างเยอะโดยก็เอาไปทั้งหมด18คนเหมือนกันสังเกตได้เลยครับว่าทีมไหนที่เอาดาวรุ่งไปเนี่ยจะเอาไปประมาณ18คนถึง16คนแต่ถ้าทีมไหนไม่มีดาวรุ่งเลยก็จะเอาไปประมาณ14คนลงตัวเลยอย่างโปแลนด์เนี่ยก็14คนแต่ว่าจีนเนี่ย18คนนะครับก็ส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นปี 2000 ปีดาวรุ่งซึ่งยังไงก็รอชมรอติดตามกันผลงานของสาวไทยเราไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทุกการแข่งขันทุกทัวร์นาเมนต์แล้วก็ทุกแมตช์รอรับชมติดตามกันได้เลยแล้วก็เหมือนเดิมครับหลังจบเกมแบบเรียลไทม์เนี่ยเรามาเจอกันแน่ๆเซียสนามก็จะจัดหนักจัดเต็มกันให้เลยและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย